อยู่กันวันสิ้นเดือนนะครับ กับลูกเป็ดไข่นะครับ นี่ครับคอกเขาจะสูงประมาณนี้นะครับ ผมเลี้ยงบนนั่งร้านครับ เห็นไหม เห็นไหมขนเขาสะอาดดีไหม ไม่มีเปื้อนโคลนเลย เลี้ยงบนนั่งร้าน ทำความสะอาดให้ง่าย กระปุกน้ำเนี่ยนะขัดขาวเลย ให้กินน้ำสะอาด ให้กินประเภทลำอ่อน กระดูกป่น เนื้อหมูป่น ถั่วเหลืองนะครับ กินแล้วโตเร็วพวกนี้ เห็นตรงปลายโรงโน่นไหม มันจะนอนซบกันหลังฝนตกใหม่ๆอากาศเย็น เราต้องคอยไล่นะ ในนี้เป็นเพศเมียทุกตัวนะครับ ผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆถ่ายให้ดูได้เรื่อยๆนะครับ ในนี้มี500ตัว ไม่ควรบรรจุ เกิน500ตัวในแต่ละคอกเพราะว่าเวลา พื้นที่กว้างก็ตาม ถ้าเขามานอนทับกันเป็นกองตัวด้านล่างก็จะตายง่าย